สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Panoksa พาซิ่งยู ป้าและพี่ออนยังคงอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ วันนี้เราอยู่ที่กรุงเบิร์นค่ะ และณเวลานี้สิ่งที่สำคัญของเรานั่นก็คือ การเดินหาอาหารทานค่ะ ใครหิวแล้วพร้อมที่จะไปกับป้าตามมาจ้า
ให้พี่พัดก่อน
เอาหนูรูปก่อน
หนูชอบอะไร
หลังจากมื้อค่ำเราทานอาหารไทยไปมื้อกลางวันวันนี้ก็ไม่พลาดอาหารไทยเช่นกันค่ะ เย็นตาโฟค่ะเพื่อนๆ ช่วงเวลา2 วัน 1 คืนผ่านไปอย่างรวดเร็ว คืนนี้เป็นคืนสุดท้ายที่พวกเราอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ค่ะ เย็นนี้เราจะเดินทางกลับไปที่เยอรมนีค่ะ แวะที่เมืองมิวนิกนะคะเพื่อนๆ ไว้เจอกันจ้า ขอบคุณผู้ร่วมเดินทางในวันนี้นะคะ ขอบคุณพี่ออนออนอุมาสิทธิรักษ์ พี่หนา พี่แชมพูค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และกดติดตามด้วยนะคะเพื่อนๆ Panoksa พาซิ่งยู ขอบคุณค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายจ้า